วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่คุณแม่เองก็ต้องหยิบเสื้อหนาวแล้วเหมือนกัน เรามีปัญญานะคะ หนาวก็เป็นหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลซึ่งก็เป็นปกติ คนที่มีปัญญาอยู่กับความหนาวโดยที่หนาวกายก็ใส่เสื้อหนาวแต่อย่าให้หนาวใจ
อืม โอ้โห
วันนี้เราอยากจะพูดกันถึงเรื่องว่าชีวิตที่มันเห็นปัจจุบันขณะของเราที่มีปัญญาในการแก้ปัญหาเนี่ย มันจะเป็นนักวางแผนเป็นนัก เอ่อเขาเรียกว่ามีพุทธศาสตร์ในการใช้ชีวิตอย่างไร ที่จะทำให้เราพบกับความตื่น และความตื่นเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเพราะคนอื่นมาเปิดตาเรา
เจ้าค่ะ
ความตื่นก็คือการที่เราได้ใช้ปัญญาอยู่กับสิ่งที่มีและเป็นอย่างไรไม่เป็นทุกข์
อืม
นั้นเวลาที่เราพบว่าตลอดเวลาของการเดินทางมาในหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเราทำไมถึงกลายเป็นคน แบบขมุกขมัว ถูกร้อยลัดอยู่ด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเราก็ไม่รู้แล้วจะแกะยังไงก็ไม่รู้อีกนะความไม่รู้ซ้อนความไม่รู้จึงทำให้เรากลายเป็นคนที่อ่อนแอ นั้นวันนี้เราลองมาเปิดใจดูว่าเช้านี้ตื่นขึ้นมาบอกรักตัวเองเป็นหรือยังลูก